ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตใจใน ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขานะครับ วันนี้อีสานลานดิน เก็บรถพอดีครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหยังล่ะ วันพุธครับวันพุธที่สามสิบนะครับ เก็บรถแล้วพอดี ตะเว้นนะครับ ไปเกี่ยวเขาล่มให้เพิ่น ไปย่องเขาล่มให้เพิ่น <laughs> แล้วแล้วก็เลยเก็บรถแล้วครับ กับพอดีกับไอ้ชายทีมงานนะครับโทรหาเพิ่นไอ้ชายทีมงานเพิ่นว่า แถวนี้แหละครับมีนกคาล่มตัวหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าจะคู่อ่างสามค่ำนะครับเป็นคาล่ม เพิ่นบอกว่าอยู่หม่องนี้นะครับก็ได้มาถอนหญ้าถอนยูออก บัดนี้ก็ สิเอาบัก สิบสอง เค ครับลง เดี๋ยวจะได้กลับมาติดตามกันนะครับ อ่าส่วนนก สองตัวสองเจ้านะครับอาจารย์หนาน อาจารย์หนานผู้หนึ่งนะครับแล้วก็อาจารย์ ขวัญชัยนะครับอีกสองสามมือนะครับผมมีส่งให้แต่ว่าอาจารย์ขวัญชัยเดี๋ยวบ่รู้ว่าเราสิว่างรับมื้อใดนะครับเพราะว่าสิส่งพร้อมกันนะครับเนาะ เป็น อาจารย์ขวัญชัยนี่เป็น ลูกอ้างหวานใจนะครับ อ่าส่วนอาจารย์หนานนี่เป็นพายุลูกโทนนะครับเนาะ ไป สิบสอง เค นะครับ เอามารับเบิ่งรับชมครับโอ้ยออกมาเห็นแดดนอนซ้ำพี่น้อง <laughs> ครับผม ติดตามกันครับ หลังจากนอนแล้วพุ่นละคือ อาบแดดแล้วพุ่นละ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย บินโฉบไปโฉบมาอยู่ บ่ทันมีตัวใดลงเข้าร่วมต้นอยู่พี่น้องเอ้ย บินว่อนไปว่อนมาอยู่มันเล่นร้ายโพดรึจั่งใด สิบสอง เค ครับเอาลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับเสร็จละ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นั่นละครับลงแล้ว เถียงบ่เถียง โอ้ยบ่เถียงเลย นกแม่บ่นี่แหมเอาเอาเอาย่างหนีพร้อม บ่เถียงบ่พอย่างหนีพร้อมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โห มันมาเล่นอยู่ข้างผมเล่นดีดีพี่น้องนกตัวนี้ นั่นครับโอ้บ่มันถือกะติพี่น้องก็เต้นท้องยอกๆเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม มาไปเอากันครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เอาละ เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ย เจ้าของกับย่านเขาเจ้าของสิเดิน แก้มครับ ลงหน่อยกุกหนึ่งครับ ดี เอาละ โอ้ยเสียงประเดโทรมาก เอาพี่น้อง เมื่อกี้ลืมปักไม้นะครับ โอ้ยังไปก็ไม่ได้ยินครับผม เดี๋ยวผม นกกุ๊กเดียว เสียงท่องกับเสียงหองหวงนะครับเนาะ เมื่อกี้บินไปหาผมอยู่พุ่นครับ จับอยู่ขังนะครับโอ้ยบยันหดคน เล่นนี่โอ้เหียกดีหนุนดี นกแม่นกเถิกนอนนี่ ตะเกียบดากชิดชิดพี่น้องแต่ว่าลงมาคือบ่สู่ว่ะ ลงมาบ่สู่หรอครับ สนับปีกหนาที่ดีครับผม สนับปีกนะครับ หนาที่ ครับผม ปากนะครับ ปากดี ตาแดงเกี้ยงครึ่งกับตาสวดมะกอกนะพี่น้องตาสวดมะกอก เอ้าขาดีด้วยเหรอพี่น้อง ขาใหญ่ครับขาสั่นสั่นๆนี่ไงนะครับ ติดนิ้วครับ งานคืนมาเล่นะครับ ถ้าผู้ใดถามนะครับว่าผมใส่งานคืนตัวใดนะครับช่วงที่ผมใส่ของมาเล่นะครับ เสียงโทรศัพท์เขา ผมวางโทรศัพท์ไปหม่องนั่งนะครับเนาะ ครับผมตามนี้ครับผม สิบสองเค ครับผม จัดแล้วครับแต้มหนึ่งครับหลังจากเกี่ยวเขาแล้วครับผม